ข้าพเจ้า นางวรินดา ศรศรี ข้าราชการครู โรงเรียนตาคงวิทยา รัชมังคลาภิเษก ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้โอกาสข้าพเจ้าได้มีโอกาสนำเสนอผลงานในเวทีนี้ ภายใต้หัวข้อ ครูดีด้านการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง และมีคุณธรรม ซึ่งข้าพเจ้าเชื่อว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเป็นครูมืออาชีพ และเป็นรากฐานของการสร้างคนดีให้แก่สังคม ตลอดระยะเวลาที่ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ครู ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง ทั้งในด้านวินัยส่วนตัว ความรับผิดชอบทางวิชาชีพ และการดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย พอเพียง โปร่งใส และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน ข้าพเจ้าได้สร้างสมดุลในชีวิตทั้งด้านการงานและครอบครัว ให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและใจ มีวินัยในการบริหารเวลา และไม่ละเลยต่อการพัฒนาตนเอง โดยเข้าร่วมอบรม สัมมนา และศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพการสอน และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ ในด้านคุณธรรม ข้าพเจ้าถือมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ และเมตตาธรรม ใช้ความรัก ความเข้าใจ และความอดทนในการดูแลนักเรียนแต่ละคน เห็นคุณค่าในตัวผู้เรียนทุกคน แม้จะมีพื้นฐานที่แตกต่างกัน ข้าพเจ้ามีแนวทางในการปลูกฝังคุณธรรมในห้องเรียน ผ่านกิจกรรมสะท้อนคิด จิตอาสา และบทบาทสมมุติ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้คุณธรรมจากการลงมือทำจริง นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังดำเนินโครงการครูที่ปรึกษาใจถึงใจ เปิดพื้นที่รับฟังนักเรียน โดยไม่มีการตัดสิน พร้อมเชื่อมโยงนักเรียนกับผู้ปกครองและชุมชน เพื่อสร้างเครือข่ายดูแลแบบองค์รวม ซึ่งโครงการนี้ได้รับความร่วมมือและผลตอบรับเป็นอย่างดีในโรงเรียน ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ครูอย่างเต็มกำลัง เต็มใจ และเต็มความสามารถ ด้วยพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง และยึดมั่นในคุณธรรม ข้าพเจ้ามิได้ทำเพียงเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากสังคมเท่านั้น แต่เพราะข้าพเจ้าศรัทธาในวิชาชีพ และเชื่อมั่นว่าการเป็นคนดีของเด็กจะนำพาเด็กๆให้เติบโตเป็นคนดีของสังคม สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกคำแนะนำและข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการ ด้วยความเคารพอย่างสูง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการนำเสนอของข้าพเจ้าในวันนี้จะสะท้อนความตั้งใจอย่างแท้จริง ในการทำหน้าที่ครูอย่างมีคุณภาพและมีคุณธรรม